หน้าทะเลนของเขาอะค่ะ ยกหน้าขึ้นดู ไหนไหนอะไรฮะ ฮะ เขาคันเหมือนเขาคันที่เพดานปากอะค่ะ เอามือเกาเกา สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ โอ้ยเสียงสด เช้านี้ก็อยู่กับน้อง Khunngein นะคะ คือกินแบบท้องเต็มมากน้องขุน นี่ค่ะ อาหารหลักก็คือหญ้าเนเปียนะคะ แต่ว่า น้องขุนจะกินแค่ยอดเนาะ ลำต้นก็กินนะคะ ลำต้นก็กินแต่ว่า จะไม่ค่อยเท่ากันกับเท่าไหร่ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เหมือนกับ ยอด ดูหุ่นเขาค่ะ สบายใจมากค่ะ ยืนพิงต้นไม้แล้วก็กินหญ้าไปด้วย ช่วงนี้เราก็ติดงานด้วยนะคะทำห้องน้ำแล้วก็ทำบ้านของเราอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้า เราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ มีเวลาพาน้องขุนไปหาเพื่อนๆ ได้ไปทำคลิปทำอะไรนะคะ รอก่อนนะครับขุน เดี๋ยวอะไรทุกอย่างดีขึ้น ขุนก็จะได้ไปเล่นกับเพื่อนๆ โยกโยก อารมณ์ดีแต่เช้า อารมณ์ดีทุกวันค่ะน้องขุน หมั่นไส้คอขุนมากเลยค่ะแม่ๆดูคอ ตอนนี้คุณพ่อยังไม่ได้เก็บหลักนะคะพอดีตื่นเช้ามาต้องรีบไปขุด เขาเรียกอะไรอ่ะท่อส้วมเนาะท่อส้วม4ท่อนะคะทั้งหมด4ท่อขุดลงไป ขุดอยู่คนเดียวค่ะ เดี๋ยวพอเสร็จคุณพ่อก็มาเก็บหลักทำความสะอาดให้คุณนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอารมณ์ดีอะไรค่ะโยกอยู่แบบนี้แหละค่ะ ไหนเมื่อคืนขุนนอนตรงไหนไหนดูหน่อยสิ นี่ค่ะนอนอยู่ตรงนี้ ดูร่องรอยแล้ว เพราะว่าพื้นตรงนี้จะเรียบ นี่ ตรงนั้นน่าจะเป็นรอยเดินแสดงว่าเขามาขยับมานอนถึงนี่เลยเหรอคะ มันจะเป็นรอยแบบ ข้าวก็แรงมากเลยค่ะฝนไม่ตกเนาะ แต่ว่าฝนไม่ตกก็ดีน้องขุนก็ไม่เฉอะแฉะนะคะไม่ต้องยืนเฉอะแฉะ ดูค่ะดูค่ะ ดูมือเขาดูมือเขาน่า เขาโยนหญ้าไปฝั่งนู้นค่ะ โยนหญ้าออกถนนทำไมน้องขุน จับมาอีกแล้วจะกินหรือจะโยนนะคะ คาบไว้อยู่ค่ะคาบไว้อยู่ในปาก อ่ะชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนัก อ้าวโอ้โยนเกือบถึงไฟค่ะ สงสัยเขาต้องมองว่าไฟอ่ะเขาน่าจะมองว่า ไฟโซลาร์เซลล์อ่ะเป็นเป้าเขาแล้วเขาก็พยายามโยนนะคะเขาโยนไป2 อันแล้วนะคะ ดูค่ะ นิ่ง นิ่งครับ สับขึ้นมาอีกแล้วค่ะ จับมากิน นึกว่าจะโยนอีก ดูนะ เอาพิงต้นไม้แล้วค่ะ มาดูว่าเวลาที่เขาอยู่ที่หลักนะคะ นอกจากเวลาที่เขากินแล้วเขาทำอะไรอีกบ้าง ไปหาของเล่น เนี่ย คุณ เดี๋ยวไม้จิ้มฟันหักเด้อ ทำไมเล่นแบบนั้นน่ะ ไม้จิ้มฟันน้องขุนจะหักนะคะ ฟังเรานะคะ ฟังเราพูดแต่ไม่ทำตาม ดูเขาเล่นแผงๆนะคะ น้องขุนน่ะ เขากำลังทดสอบพลังขุนกับต้นไม้ค่ะ แม่ครับ มาเล่นกับผมหน่อยแม่ งกงกเงกเงก นี่ค่ะ หน้าทะเลนของเขาอะค่ะ ยกหน้าขึ้นดูดู ไหนไหนอะไรฮะ ฮะ เขาคันเหมือนเขาคันที่เพดานปากอะค่ะ เอามือเกาเกา ตาเหมือนจะหลับเลยขุนลมเย็นใช่ไหม ถ้าง่วงก็นอนเถอะค่ะไม่มีใครว่าหรอกถ้าต้องขุนอยากนอนอะ จะหลับไม่หลับเลย ขุน จับขึ้นมาทำไม ดูนะคะแม่ๆมาดู จะโยนไปไหน แน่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  โยนมาหาเรานะสิคะดูค่ะ โอ้ เริ่มกวนแล้วค่ะ ไม่มีอะไรเล่นก็เริ่มกวนคุณแม่แล้วค่ะไม่มีเพื่อนเล่น มีชั่งน้ำหนักนะคะเอ๊ะโยนไม่โยนโยนไม่โยนโยนไม่โยน เฮ้ย ขุนขี้ดื้อ ไปแล้วไม่คุยกับขุนแล้ว ไม่มีเพื่อนเล่นแล้วไม่มีใครมาเล่นด้วยแล้ว <laughs> คือทำหน้าก็ต้องขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ